ชำระเงิน 333,000 บาทต่อ 1 คนครับ ด้วยความที่มีพี่ชายก็ได้จ่ายไป 666,000 บาทครับ สวัสดีครับ ผมนายชาญชัยจนาศรีครับ ชื่อเล่นโชกุนครับ ตอนสอบสัมภาษณ์ของผมจับได้เป็นตอนเราทะเลาะกับพ่อแม่รุนแรงที่สุดตอนไหน มีสาเหตุจากอะไร เรื่องผมส่งงานไม่ทันเนี่ยครับ ซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าผมบริหารจัดการเวลาวางแผนไม่ดีเองครับ เลยมันทำให้ไปกระทบกับการส่งงานวิชาอื่นๆด้วยครับ กับอีกคำถามหนึ่งคือ ถ้าเราผ่าตัดแล้วทีนี้คนไข้เกิดแผลติดเชื้อขึ้นมา คนไข้และญาติคนไข้จะฟ้องร้องเรา เราจะทำยังไง อันดับแรกผมก็บอกไปว่าในฐานะแพทย์ผมจะแสดงความเสียใจและตัวผู้ป่วยเองและญาติผู้ป่วยครับผมมองว่าถ้าเกิดในเรื่องแผลติดเชื้อเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นที่สูง อันนี้ผมก็คิดว่าควรจะแจ้งให้ทางผู้ป่วยได้รับทราบเพื่อเป็นการลดความขัดแย้งครับ ตอนผมไปสอบถนัดแพทย์มันข้อสอบมันก็จะมีข้อสอบเป็นแยกเป็น5วิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะครับพอผมผ่านรอบสอบถนัดแพทย์ได้ ผมก็มาสมัครตรงสถาบัน MST MED ครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับสอบสัมภาษณ์ครับทางสถาบันเขาสอนว่าความรู้ที่ควรมีไว้มีอะไรบ้าง แล้วก็เวลาสอบสัมภาษณ์เราควรวางตัวยังไงเราควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรครับแล้วก็ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นในระดับหนึ่งครับเหตุผลที่ผมเลือกโรงพยาบาลนพรัตน์เพราะผมมองว่าผมจะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับคนไข้ได้ลงมือทำหัตถการมากกว่าครับชำระเงิน 333,000 บาทต่อ 1 คนครับด้วยความที่มีพี่ชายก็ได้จ่ายไป 666,000 บาทครับ ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่อยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์ ผมก็จะให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่อยากจะมาเรียนมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ สู้ๆนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอปิดด้วยสโลแกนว่าได้จริงติดจริงต้อง MST เฮ้